อันอันนี้ว่าที่คุณแม่อันนี้ว่าที่เจ้าสาวค่ะ เอานะ
อ่ะ ถามเลยเราจะมีลูกเหรอ
ค่ะ อะไรนะ
เราจะมีลูกแล้วเหรอ
เขาเรียกว่าความคิดหนูดูเปลี่ยนไวมากเลยเนาะอาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้วบอกว่า คือเขาเรียกว่าวางแผนมากกว่าค่ะ เตรียมความพร้อมนะช่วงนี้ แต่ว่าก็ตัดสินใจไป แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะว่า น่าจะน่าจะมี
อะไรที่มันทำให้เราตัดสินใจเปลี่ยนความคิด
คือป่านต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ป่านอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมมากกว่า แต่ว่าเหตุผลที่ป่านตัดสินใจคือด้วยด้วยความที่ป่านอะไปเจอ จี เอฟ ซี Clinic คือเป็นคลินิกสำหรับผู้มีบุตรยาก แล้วก็คือไปปรึกษากับคุณหมออะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็เลยให้คำแนะนำมาว่าจริงๆแล้วอะช่วงนี้ให้ป่านลองตรวจสุขภาพดูก่อน ลองให้วุฒิตรวจสุขภาพดูก่อนว่าทั้งสองคนอะแข็งแรงมากพอไหม ถ้าเกิดไม่แข็งแรงอะจะได้มีวิธีการขั้นตอน ต่อไปที่จะเตรียมตัวได้ แต่ว่าพอตรวจเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าป่านกับวุฒิแข็งแรงมากๆเลย แล้วคุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นนะคะให้เป็นการแบบ เอ่อผสมเป็นตัวอ่อนไว้ก่อนไหม แล้วก็ในอนาคตเมื่อไหร่ที่เราพร้อมอะค่ะค่อยฝังตัวอ่อน เข้าไปไว้ในมดลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยตั้งครรภ์ แต่ว่าพอเรามาเจอแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์ป่านกับวุฒิ คือตอนนั้นนะที่ป่านกับวุฒิยังไม่อยากมีเพราะว่าเราอยากอยากใช้ชีวิตคู่กันก่อน ยังอยากเที่ยวยังอยากกินกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการที่เราแบบว่าผสมแล้วมีตัวอ่อนแล้วแล้วฝากให้คุณหมอดูแลก่อน วันหนึ่งที่เราพร้อมอยากตั้งครรภ์ค่อยฝังตัวอ่อน อันนี้ป่านว่ามันตอบโจทย์ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ป่านอาจจะเลือกฝังแบบอีกสองปีข้างหน้า แต่ว่ามันเป็นการผสมไว้ก่อนแบบนี้
ก็คือคือจริงๆคือไปเจอคุณหมอก็เลยทำให้เราเปลี่ยนใจถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือได้รับคำแนะนำจากคุณหมอมาอีกทีนึง เราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่เราผสมตัวอ่อนตั้งแต่ตอนนี้ก็คือป่านอายุ สามสิบสาม วุฒิสามสิบ แล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ดี มันก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วย แล้วก็เป็นผลดีกับตัวอ่อนด้วย
อย่างนี้พอตั้งใจว่าจะมีลูกฝากไข่แล้วแผนในชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมอ่ะ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนค่ะ คือป่านอะวางแผนกับวุฒิไว้แล้วว่าสักประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก อย่างเงี้ย ป่านก็แบบอยากจะกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ อยากจะกลับไปอยู่บ้านสวน ซึ่งถ้าเกิดป่านมีน้องตอนนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ป่านแพลนไว้พอดีว่าอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่บ้านสวนกับคุณพ่อคุณแม่พอดี
อืม
ก็คือ
แล้วพอจะเราจะมีน้องอย่างเงี้ย เปลี่ยนความคิดปุ๊บที่บ้านเราว่ายังไงบ้างคือฮาไหมหรือว่า
ก็คือหากันยกใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเขาถอดใจกันไปแล้ว
เพราะเห็นบอกคุณพ่อบอกบอกกับเพื่อนแล้วว่าจะไม่เราจะไม่มีลูกแล้ว
ใช่ คุณพ่อก็แบบบอกเพื่อนไปแล้วว่าป่านมันแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันคงไม่มีแล้วแหละ แล้วเขาก็เหมือนถอดใจไปแล้ว แต่ว่าพอไปบอกว่าเออเนี่ยป่านวางแผนนะ เผื่อว่าอนาคตน่าจะมีนะ เขาก็ดีใจกัน เขาก็คือเช็คกับป่านตลอดทุกวันเลยว่าวันนี้ป่านต้องทำอะไรทุกครั้งที่ป่านไปหาหมอป่านจะมีกลุ่มครอบครัวกลุ่มไลน์ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็บอกที่บ้านว่าแบบเดี๋ยวจะไปหาหมอนะ เขาก็ตื่นเต้นกัน
มันไม่เกี่ยวกับวุฒิใช่ไหมวุฒิเออวุฒิบางทีเขาอยากมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวค่ะ คือมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันมากกว่า ซึ่งวุฒิเองอะทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็คือตามใจภรรยา ถ้าป่านคือเขาเห็นว่าป่านอะเป็นคนแบบต้องตั้งครรภ์ต้องท้อง ต้องดูลูก ต้องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติเมื่อไหร่ที่ป่านพร้อม สะกิดคือวุฒิก็พร้อม แต่ <laughs> คือแบบอ่ะพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอเคอ่ะพร้อม แต่ถ้าเกิดป่านบอกว่ายังไม่พร้อมเขาก็จะเข้าใจว่าแบบป่านทำงานมันยังสนุกอยู่ คือวุฒิอ่ะน่ารักตรงที่ว่าเขาจะแคร์ป่านค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แล้วจริงๆป่านมีในภาพในหัวไหมว่าเราเป็นแม่ เราจะต้องเป็นยังไง
หนูเป็นแม่ได้นะ
เป็นคุณแม่แบบไหนอะไร
ก็ คิดออกนะ คิดออกคือด้วยความที่ ป่านค่อนข้างเป็นคนแบบ ทำทุกอย่างตามตารางอยู่แล้ว แล้วป่านค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยในชีวิต ดังนั้นการดูดูเด็กหรือว่าดูลูกไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับป่านแล้วป่านเองก็แบบรักเด็กด้วย
เราอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันอยากได้ผู้หญิงค่ะใช่
คุยตกลงกันแล้วเนาะ
อะไรนะคะ
ตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าเออผู้หญิงก็แบบที่บ้านนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่โอเคแล้ว
ก็วุฒิก็ชอบเด็กผู้หญิง คือด้วยความที่หลานป่านอ่ะเป็นเด็กผู้หญิงหมดเลย แล้วเขาก็จะเห็นว่าเด็กผู้หญิงอ่ะมีความแบบ เลี้ยงง่ายน่ารัก เขาก็แบบเอ็นดูเด็กผู้หญิงเป็นพิเศษอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
อีกกี่ปีนะ
อะไรนะคะ
อีกกี่ปีนะ
หกหกสองปีค่ะ น่าจะประมาณหกเก้า
ทำไมเราถึงได้ไม่เริ่มมีตอนนี้
อะไรนะคะ
ทำไมถึงไม่เริ่มมีตอนนี้เพราะว่าอายุด้วยอะไรด้วย
ทำไมเอออย่างที่ปันบอกว่าพอป่านมีแผนไว้ว่าแบบป่านอยากจะกลับไปอยู่บ้านสวนก่อนป่านอยากให้ทุกอย่างแบบมันโอเคก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าคือตอนนี้ป่านกำลังจะปลูกบ้านบ้านสวนด้วย ก็เลยอยากให้บ้านเสร็จก่อน แล้วก็ค่อยแบบไปพักผ่อนกัน
ที่ผ่านวางแผนว่าอยากมีกี่คนคะ
อะไรนะคะ เอาคนเดียวก่อนตอนนี้ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า
มีการทำถามคนอื่นไหมที่เขาเคยมีลูกแล้วว่า
ถามตลอด ถามตลอดเวลา
แสดงว่าในใจเราก็รักเด็กเราก็อยากมีเหมือนกัน
รักเด็กมาก คือป่านอ่ะ ถ้าทุกคนแบบตามอินสตาแกรมป่านจะเห็นว่าป่านอ่ะลง story เด็กตลอดเวลา เพราะว่าป่านชอบ แล้วเวลาป่านเจอลูกคนอื่นมันก็ชอบไปเล่น ชอบเอามานอนบ้าน
และคิดและคิดไหมว่ามันถ้าเรามีแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราชื่นชอบ
ไม่คิด เพราะว่า ป่านคิดว่าอย่างลูกคนอื่นอ่ะป่านเล่นเวลาร้องไห้ป่านก็คืนพ่อแม่เขาไปเลยนึกออก <laughs> ก็แบบเอาไปค่ะลูกร้องแล้วอ่ะอุ้มไปค่ะ
อ๋อแล้วติดตรงเรื่องนี้ แล้วติดตรงเรื่องนี้เหรอ
แต่ว่า อันเนี้ยคือถ้าเกิดเป็นของเราอ่ะ มันจะเป็นแบบคนอื่นเอาไปเล่นแล้วร้องเขาจะเอามาคืนเราไง
แต่ถ้าเราก็ให้วุฒิไปดิวุฒิเอาไปค่ะ
ถูกต้องค่ะก็ให้วุฒิไปอะค่ะ
ตอนตอนเราเลี้ยงอ่ะเด็กชอบเราไหม
ฮะ
ตอนที่เราเลี้ยง
ปันดุอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะวิ่งหาวุฒิกันมากกว่า เพราะวุฒิจะเป็นแบบใจดี แต่ปันก็จะแบบร้องทำไมคะ มีอะไรไม่พอใจพูดค่ะ
เสียงอย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ย
เขาเป็นเด็กค่ะปาน
พูดสิลูก อย่างงี้
ว่าเราได้มีแบบ
รักเด็กแต่ดู
เออ
ใช่ รักเด็กใจดี
เราได้มีซื้อคู่มือเลี้ยงลูกบ้างไหม
ยังค่ะ ยังไม่ถึงขนาดนั้น ใช่
แต่มั่นใจว่าถ้ามีปุ๊บเราสามารถปฏิบัติการ หมายถึงว่าเลี้ยงได้เลย
ป่านว่าเอาอยู่ทั้งลูกทั้งพ่อนะป่านว่า
เออ
ชอบตรงนี้
เออโอเค
เอ๋เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบตรงนี้แหละ